คันนี้แหละที่ตามหา BMW สามสองศูนย์ D Sport ประกอบนอกทั้งคันในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ อาร์ ไอ Review นะคะ ที่นี่โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car มาตรฐาน หก ดาว ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนค่ะ วันนี้ค่ะ อาร์ ไอ มาพร้อมกับรถ BMW Series สาม ที่หลาย ๆ ท่านตามหานะคะ คันนี้บอกเลยเด็ดมากค่ะ นี่คือ BMW สามสองศูนย์ D Sport ค่ะ รถคันนี้ประกอบนอกทั้งคันเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะ BSI คุ้มครอง หก ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ warranty คุ้มครองไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดอีกที่ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ คันนี้บอกเลยตอนเปิดตัวเขาเนี่ย ราคาแรงมาก ๆ เลยนะ อยู่ที่ประมาณสองล้านเก้าแสนกว่าบาทค่ะ เกือบ สาม ล้านบาทนะ วันนี้ราคาพิเศษจริง ๆ คุณได้เป็นเจ้าของแน่นอนค่ะ สามสองศูนย์ D Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ถึง สอง ล้านบาทได้ขับซีรีส์สามหล่อๆ คันนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูรีวิวกันเลยค่ะ ความหล่อของเขานี่บอกเลยว่า ไม่แพ้ใครนะคะ ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Active Air Stream ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟ Welcome Light มาให้ด้วย มีไฟส่องสว่างนะคะ เวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยบอกเลยสว่างมากๆค่ะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย และชุดแต่งของเขาค่ะ เป็นแบบสปอร์ตรอบคันเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะคะ คันนี้ขุมพลังดีเซลค่ะ สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหลังค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลาย V Spoke นะคะ และก็ได้เป็นยางรันแฟตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ ความหล่อด้านข้างนะคะ จะเห็นเลยคันนี้เขามาแบบดำดุนะคะ ทั้งตัวรถที่เป็นสีดำ Black Sapphire นะคะ แล้วก็บริเวณขอบประตูขอบหน้าต่างนะคะ สีดำเงา High Gloss Black กระจกมองข้างค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ สีดำสนิทเลยนะคะ และประตูก็รองรับระบบ Comfort Access ด้วยนะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ สอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อกนะคะ นี่กระจกมองข้างทำงานให้ แล้วก็แตะที่ขีดบริเวณด้านข้างก็จะเป็นการล็อกรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนท้ายกันต่อนะคะ คันนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาสวยงามมาก ๆ เลย ดีไซน์เป็นแบบ L shape สาม มิตินะคะ จะดีไซน์มารับจนถึงด้านข้างเลยนะคะ สปอร์ตสมชื่อเลยล่ะค่ะ และคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ช่วยในการถอยจอด แต่ว่าไม่มีกล้องมองหลังมาให้ค่ะ ในส่วนของฝาท้ายรองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ มีกุญแจใกล้ๆ สอดเท้าเข้าไปเพื่อเปิดฝาท้ายได้ง่าย ๆ ค่ะ นี่สำหรับเวลาปิดค่ะ คันนี้นะคะก็ต้องปิดเองนะคะ ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ ปิดง่ายๆ ฝาท้ายเบาๆนะคะ ด้านในซีรีส์สามขนาดกระทัดรัดค่ะ สามารถวางสิ่งของต่างๆได้นะคะ สะดวกมากๆ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะหารถสักคันหนึ่งคล่องตัวนะคะ เดินทางไปทำงานอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะคะ ด้วยการพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ค่ะ ภายในของ BMW Series สาม คันนี้นี่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากด้านนอกเลยนะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นรถสีดำนะคะ โทนดุเท่นะคะ แต่ด้านในค่ะ จะให้ความรู้สึกหรูหรานะคะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้สีคอนยักนะคะ ตัดกับบริเวณคอนโซลด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งอลูมิเนียมมาด้วยนะ เชื่อมมาจนถึงตรงกลางนี้เลยนะคะ เป็นลวดลายสวยงามค่ะ มาดูที่เบาะกันดีกว่า ถึงจะเป็นสีคอนยักแบบนี้นะคะ หรูๆเนี่ย แต่เขาก็ยังคงความดีไซน์แบบสปอร์ตอยู่นะคะ นั่งสบายค่ะ ปีกเบาะตรงนี้สามารถปรับความโอบกระชับได้นะคะ เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับระดับไฟฟ้าได้ ฝั่งผู้ขับขี่มี Memory Seat มาให้นะคะ สองตำแหน่งอยู่ที่บริเวณประตูค่ะ แล้วก็มีที่รองต้นขามาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสปอร์ตสามก้านจับกระชับมือค่ะ ฝั่งขวานะคะ ควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะก็จะมี Cruise Control มาให้นะคะ คันนี้ไม่มี Paddle Shift มาให้นะคะ บริเวณด้านหน้าค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ คันนี้จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะคะ ตัวไมล์เนี่ยเขาก็ยังเป็นตัวเลขนะคะอยู่ แต่ว่าก็สามารถแสดงผลในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ แสดงเอ่ออย่างเช่นประตูเปิดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีรูปรถมีการบอกนะคะ ว่าประตูไหนเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาค่ะมาดูจอ iDrive กันต่อนะคะ คันนี้ได้จอ iDrive แบบทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็ควบคุมผ่านปุ่ม iDrive บริเวณด้านข้างเกียร์นะคะ ฟังก์ชันของตัว iDrive เนี่ยก็มีครบครันนะคะ สามารถฟังวิทยุได้ ฟัง ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็ มี Navigation ด้วยนะคะ สามารถ search หาสถานที่ที่เราจะเดินทางไปได้เลยนะคะ แล้วก็รองรับ Connected Drive นะคะ แล้วก็สามารถแสดงสถานะของการนำรถเข้า service ได้ค่ะ คันนี้มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ ถึง หก สี สิบเอ็ด เฉดเลย สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็จะสร้างบรรยากาศนะคะ ภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณประตูนะคะ ในส่วนของแอร์ค่ะ ได้เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงกลางนี้จะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่องค่ะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด speed นะคะ คันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้นะคะ สาม โหมดด้วยกัน โหมดแรกค่ะ Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort ค่ะ และโหมด Sport ค่ะ และคันนี้ก็มี Auto Hold มาให้ด้วยนะคะ ขับรถเวลารถติดเนี่ยกดปุ่มนี้นะคะ ก็สบายเลยล่ะค่ะ ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนานๆ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ มีช่องสำหรับใส่ของขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี รองรับแบบ Type C ด้วยนะคะ เดี๋ยวอายไปนั่งที่บริเวณด้านหลังให้ดูกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะคะ เผินๆเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ซีรีส์ห้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นสีคอนยักนะคะ ดูหรูเรียบนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเนียบมากเลยนะ เหมือนแทบไม่มีการนั่งมาก่อนเลยนะคะ และบริเวณประตูค่ะ เขาก็มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ และอำนวยความสะดวกผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ มีแอร์มาให้นะคะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะคะ จากบริเวณด้านหลังนี้ค่ะ ตรงกลางเมื่อดึงออกมาก็จะเป็นที่วางแขน แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่องค่ะ ซีรีส์สามคันนี้เป็นรถที่มีออปชันต่างๆ อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ BMW สักคันหนึ่งเนี่ย ต้องจัดคันนี้แล้วล่ะค่ะ สวยถูกใจกันไหมคะสำหรับ BMW สามสองศูนย์ ดี Sport คันนี้ค่ะ เป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยนะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นแน่นภายนอกหล่อเท่ ด้านในหรูหราค่ะ ราคาพิเศษจริงๆ เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ไม่ถึง สอง ล้านได้ค่ะ สามสองศูนย์ ดี Sport สุดเท่คันนี้ไปเลยนะคะ ถ้าชอบก็ติดต่อทักไลน์กันมาได้เลยค่ะ ทาง Line Official at Europa usedcar ค่ะ และฝากติดตามกันด้วยนะคะที่ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ บอกเลยว่าอาอายเตรียมรถ BMW สวยๆ เด็ดๆ เนี่ย มารีวิวให้ได้ชมกันอีกหลายรุ่นเลย ติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ